พวกเขาว่ากันว่า หากความทุกข์ทุกอย่างมีจุดจบแล้วก็ งั้นฉัน ก็จะเป็นผู้กอบกู้ แต่ว่าทำไม ทำไมถึงเหลือแค่ความว่างเปล่า จากด้านหลังของฉันเหรอ
หลังจากที่ทุกอย่างจบลงเหรอ ฉันจะเปิดร้านตัดอาภรณ์
การใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง ก็ไม่เลวเหมือนกันนะ
ฉันอยากเป็นแค่คนธรรมดาธรรมดา
นี่มันใช่ความปรารถนาที่ไหนกัน ได้เวลาตัดสินกันแล้วอย่างนั้นก็ลุกขึ้นแล้วมาสู้กันตัวต่อตัวสิ ทำไม ทำไมแก ถึงได้พลากพวกเขาไป จากฉัน
หวังว่าโลกนี้จะไม่ต้องการผู้กอบกู้อีกต่อไปนะ
Phainon แห่งเอลิเซีย ความปรารถนาของคุณคืออะไร
ความจริงแล้ว ฉันก็แค่อยากจะ เออ หากนี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด งั้นฉัน ก็จะก้าวต่อไป จนกว่าฉันจะได้เป็นสักขีพยานในจุดจบของการเดินทางนี้ และฉันจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ไม่ยอมแพ้ให้กับโชคชะตาแบบนั้น และไม่มีวัน